ขาหลังลงขาหลังลง เอาอีแม่ละเอา โอ้ย เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ลงน้ำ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 เอาว่ายน้ำว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำขาหลังด้วยขาหลังด้วย ขาหลังด้วย ขาหลัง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 ถีบน้ำ ขาหลังถีบน้ำลูกขาหลังถีบน้ำ ขาหลังถีบน้ำ ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่ ลงใหม่ ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ลงใหม่ลงใหม่ เข้าใหม่ก็ลองตามน้อง ถีบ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  ขาหลังขาหลังถีบด้วยขาหลังถีบด้วย ขาหลังถีบด้วย ขาหลังลงขาหลังลง <laughs> เก่งมากเก่งมากขาหลังลงขาหลังลง เข้าใหม่ก็ร้องตามน้อง เข้าใหม่ก็ร้องตามน้อง ขาหลังลงขาหลังลง ขาหลังลง ขาหลังลง ขาหลังถีบขาหลังยืนยืนยืนน้ำยืนน้ำ ยืนน้ำยืนน้ำ ยืนน้ำใหม่ไม่ต้องร้องตามน้องลูกน้องคนเดียวก็พอแล้วใหม่ ถีบน้ำถีบน้ำถีบน้ำ ถีบน้ำถีบน้ำถีบน้ำ ขาหลังถีบน้ำ ขาหลังถีบน้ำครับ ตีน้ำปุ๋มปุ๋มปุ๋ม ตีน้ำปุ๋มปุ๋มปุ๋มเลย ตีน้ำปุ๋มปุ๋มเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเริ่มขยับขาแล้วนั่นแหละนั่นแหละเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเริ่มขยับขาแล้ว ปุ๋ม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  ปุ๋มนั่นแหละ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 ขยับขยับ เข้าใหม่ก็ร้องตามน้อง อ้าวโอ้ยกลางน้ำอีก โอ้ย ลูกเอ้ยเอา เอา เอาอีแม่ละเอา โอ้ยอายมั่งโอ้ยอายมั่ง เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำนะเปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่ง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  อีกทีหนึ่ง เอออ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะถีบน้ำถีบน้ำถีบน้ำ ถีบน้ำโอ้ยป่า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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วล้างก้นล้างก้นก่อน ล้างก้นล้างก้นล้างก้น เออไปไปไป ไป เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย เอ๊ะข้าวใหม่ร้องเหรอลูก ร้องตามกันเหรอลูกฮะ อ่ะเช็ดตัวหน่อยเช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก่อนครับ มีการอื้อด้วยทั้งอื้อทั้งฉี่ ทั้งอื้อทั้งฉี่ ในกระมัง <laughs> เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อยนี่ช่างไม่รู้เดียงสาอะไรเลย ไร้เดียงสามาก จับจับลูกดูแล้วครับลูก ดูแล้วครับ ดูแล้วครับลูก อืม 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 เอ๊ะ เอ๊ะ มันเก่งเหรอ ไปเที่ยวนอกบ้านกันไหม เที่ยวนอกบ้านกันไหมไปไหมข้าวใหม่ ไปไหม อืม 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 แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ